สะใภ้หมื่นล้านแปลงโฉมลุคสวยแปลกตา นึกว่านางเอกจีนชื่อดัง ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ สี่สิบสาม ปีไปหมาดหมาดสำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุชภรรยาสุดที่รักของต๊อดปิติ แต่ไม่ว่าเวลาจะกี่สิบปีความสวยออร่าของสาวนุ่นก็ยังคงเปล่งปลั่งมาทุกยุคทุกสมัย ล่าสุดนุ่นวรนุชหิ้วกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงทะเลสาบเอ๋อไห่ ประเทศจีน ได้ลองสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน ได้ลองอาหารรสชาติแปลกใหม่หน้าตาที่ไม่คุ้นเคย พร้อมอวดภาพวิวสวยๆ และที่แฟนคลับต่างตกตะลึงกับลุคของนุ่นวรนุช ที่มาในชุดพื้นเมืองที่ดูสวยและเข้ากันกับเธอมากๆ หนึ่งศูนย์ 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 ไปเลยจ้า